ปิดท้ายรายการวันนี้ครับที่ความน่ารักสดใสครับจากสาวออมสุชาสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วครับกลับมาเจอรายการสยามดารานิวส์ได้ใหม่ทางสยามสปอร์ตนิวส์ทรูวิชั่นแปดสิบห้าสวัสดีครับ